สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ 6 กันยายน 2568 สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ถ้าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก จะได้เงินพิเศษ 800 ไหม สำหรับคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ได้นะครับ ได้ แต่ว่าจะได้ช้าที่สุด เพราะว่าเขามีการโอนหลายวัน วันที่ได้รับช้าที่สุดคือวันที่เท่าไหร่ ดูฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่ว่าบัญชีหลักๆที่เขาจะโอนให้ก็คือบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ดูฟังรายละเอียดในคลิปให้จบนะครับ คือในเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะมีการโอนเงิน ช่วยเหลือเพื่อการยังชีพเพื่อสูงอายุและได้น้อยนะครับ เขาจะโอนให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ นี่บัญชีที่ 1 หรือถ้าใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก แต่เคยทำเรื่อง ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้ว เขาก็จะโอนเข้าบัญชีนั้นนะครับ หรือบางคนเคยทำเรื่อง ให้โอน เงินเข้าบัญชี บุคคลอื่น ส่งสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้ว เขาก็จะโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนั้นนะครับ และก็บัญชีพร้อมเพย์ ช่องทางการโอนจะมีอยู่ 3 ช่องทางนี้เป็นหลักนะครับ โดย วันโอนเงินนะครับ มันเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย ให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิบัตรคนจน เป็นเงินเดือนละ100ของเดือนกุมภาพันธ์68 ถึงกันยายน68 8 เดือนก็800นะครับ ใครเกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์2508 ได้800เต็ม ใครเกิดเดือนกุมภาพันธ์08 ถึงสิงหาคม08 ได้700 600 500 400 300 200 100 ตามลำดับ โดยเกิดกุมภาได้700 เกิดเดือนต่อๆไปก็ได้600 500 ไปตามลำดับนะครับ เกิดเดือนสิงหาได้100ทำนองนี้นะครับ อ้าวเกิดก่อนกุมภาได้800 08 นะ ทีนี้มาดูครับการโอนแบ่งออกเป็น3รอบ 16 กันยายนเนี่ยโอนให้ผู้เกิดก่อนพ.ศ. 2496 ก็คือผู้เกิด 2495 2494 2493 2492 2491 2490 2489 หรือเกิดก่อนนั่นอีกนะ อันนี้โอน800เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก หรือบัญชีที่เคยทำเรื่องไปสำนักงานคลังจังหวัดให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นทำนองนี้นะครับ ในช่วงนี้ ก็จะได้เงินตามบัญชีที่กล่าวมา 800 นะครับ 16 กันยายน 68 เกิดก่อน 2496 ครับ 17 กันยายน 68 ครับ โอนให้ผู้เกิดพศ 2496 2497 2498 2499 2500 2501 2502 อันนี้คนละ800โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก หรือบัญชียินยอม หรือเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นนะครับ11 กันยายน โอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2503 ถึง 31 สิงหาคม 2508 โดยแบ่งเป็นคนได้800ก็คือคนเกิด 2503 11 กันยายนนะครับได้800 2503 2504 2505 2506 2507 2508 เฉพาะเดือนมกราได้800นะครับ นี่โอนวันที่ 18 กันยายน 68 บัญชีหลักก็คือบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับ ทีนี้คนได้700 600 500 400 300 200 100ก็คือคนเกิดกุมภาพันธ์ 08 มีนาคม 08 เมษายน 08 พฤษภาคม 08 มิถุนายน 08 กรกฎาคม 08 สิงหาคม 08 อะไรทำนองนี้เนี่ยจะได้700 600 500 400 300 200 100 ตามลำดับนะครับก็โอนวันที่ 18 กันยายนบัญชีหลักๆคือบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นตามที่เคยทำหนังสือยินยอมส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ก็จะได้เงินตามนี้ เพราะนั้นใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับ ให้นำบัญชีไปผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน11กันยายนนี่ จะได้เงิน16 17 18 กันยายนอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ คนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้ากว่า11กันยายน ช้ากว่าวันที่15ก็แล้วกัน ช้ากว่าวันที่15กันยายนนี่ จะได้เงินรอบเก็บตกครับเขาจะมีโอนอีก3ครั้ง โอนวันที่24ตุลา68และก็24พฤศจิกายน68นะครับ แล้วก็โอน24ธันวาคม68เป็นการโอนรอบเก็บตก โอนในผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนแต่ยังไม่ได้เงินโอน16 17 18กันยายนเพราะไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับ ทีนี้ ถ้าผู้สูงอายุท่านใดที่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ไม่ผูกพร้อมเพย์เลยจะได้เงินวันไหน จะได้เงินรอบเก็บตกวันที่24ธันวาคมครับ นี่ คนที่ไม่ผูกพร้อมเพย์เลยนี่ จะได้เงินวันที่24ธันวาคม68เขาจะโอนเข้าบัญชีไหนครับ โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นะ เพราะนั้นคนที่ไม่ผูกพร้อมเพย์ อยากจะได้เงิน ก็ได้เหมือนกันแต่ต้องรอถึงวันที่24ธันวาคม2568จึงจะได้รับการโอนเงินเข้า บัญชีธนาคารที่รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับนี่ มันมีบัญชีนี้ด้วยนะวันที่24ธันวาคมนี่รอบสุดท้าย นะครับ ก็สรุปให้ฟัง เงินผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน ได้รับเงินพิเศษ 100ถึง800นี่ในเดือนกันยายนนี่16 17 18 และโอนเก็บตก 24 ตุลา 24 พฤศจิกา 24 ธันวาคมนี่บัญชีหลักๆก็คือบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก ใครมีบัญชีพร้อมเพย์ก็จะได้เงินนะแต่ถ้าใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนเลยและไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลย ก็ได้เหมือนกัน โดยจะได้วันที่ 24 ธันวาคม 68 โดยโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ ได้เหมือนกันครับ แต่ได้ช้ากว่าเพื่อนได้ 24 ธันวาคม 68 ครับ สวัสดีครับ